ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้น
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเกิลเกมมิ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเค อ่า ก็ผมก็จะมาเล่น map Moodeng fruit นะครับ ก็คนเล่นเจ็ดร้อยกว่าคนครับ ก็ถือว่าได้ map แนวคล้าย Blox Fruits นะครับ แต่ฟาร์มง่ายกว่าหลายเท่า มาแล้วมาตีเลยขี้เหงื่อ เจออัฐถั่วดำมาต่อยผมต่อยแม่ง เรียบร้อย เฮ้ย ตีทีขึ้นหมื่นเวลเลยเหรอ เกิน เงินขึ้นมันเป็นล้านอะล้านเบลีอะ เฮ้ยทุกคนดูดิ ใครตีอู ช่างมันอะตีต่อดีกว่า ฟาร์มเวล โอเค ผมจะตัดไปตอนที่ผมได้เงินเยอะๆเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมฟาร์มจนผมได้ผลเสือมาแล้วนะ ก็ถ้าทุกคนคิดว่าผมเอามาได้ไง เพราะว่า ไปสุ่มกับครูบาครับ ใน แมนชั่นนี้เลย แต่ ลองใช้ skill Z มันปล่อยหมัดเหรอ หมัดอากาศวะเนี่ย skill แรกใช่ครับ หมัดอากาศ แล้วก็ปล่อยลูกไฟไปจังหวะสุดท้าย เออ ก็ใช้ได้ แล้วก็ลูกสอง เป็นลูกเตะ คล้ายๆแผ่นซีดีเลยนะ ใช่ป่าวะ ใช่ครับ ลูกเตะ เตะลม คล้ายๆแผ่นซีดี แล้วก็ skill สามเป็น warp ไปตุ๋ยครับ ใช่ ทุกคนฟังผิด warp skill Z นี่ไกลมากเลยนะครับเนี่ย skill X ก็ไกลเหมือนกัน นี่ครับ skill C warp ไปตุ๋ย skill V <laughs> กลายเป็นเสือ T-pose มี hitbox ด้วยครับ โจมตีได้ด้วย แบบกดหน้าจอปกติโจมตีได้ แรงเลยนะเนี่ย เสือ T-pose warp ถือว่าโกงนะครับผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าโกงที่สุดหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ อย่าด่าผมเลยนะ skill Z เหมือน skill C กับ skill B น่าจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ นี่ครับ skill C มันจะมีเหมือน ไอ้สลิกกี้ อ่า นี่ครับ warp ได้ โอ้ดูนี่สิ ผมเจออะไร เอ็ม หนึ่ง คิว เก้า ช่างมันเถอะ มันบอกว่าเป็นอะไรสักอย่างแบบว่าเรากดแล้วจะได้ gem กดนานมาก อ่า ผมได้ gem มา สองสามร้อยนะครับ เฮ้ย ทำไมไม่เหมือน Blox Fruits เลยวะ ผลปีศาจโดนน้ำแล้วไม่ไม่เจ็บไม่คัน นี่ครับสามารถกดแกปโปกดกระโดดรัวๆแล้วก็กดแดชมันเร็วกว่าบินอีกผมว่า น่าจะใช่ไหนลองตีสิ อ้าวทำไมตีไม่เข้าอ่ะ ไม่ไม่รู้อะ ผมลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ แล้วอันนี้มันเกาะอะไรมารีนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรแบบๆนี่มันริมุรุ ตีเข้านิดเดียวทำไมวะ นี่ริมุรุอ้าวไม่ใช่ เอ็น พี ซี อ้าว อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ monster เป็น เอ็น พี ซี มันบอกว่า เป็นอะไรสักอย่างน่าจะ craft item หรือแต่ผมไม่รู้ผมไม่มี โอเคก็ ใช่ผมว่าผมลืมอัพ stat นี่ไง มีสี่ stat ซึ่งมีเก้าหมื่น point โอเคผมรู้นะน่าจะเหมือนคอนดีพีแล้วน่าจะ แค่นี้น่าจะน้อยเกินไป อัพ หนึ่งหมื่น ไม่ อัพแสนสองแล้วก็อัพเลือด แสนสาม อัพเลือดสัก หกหมื่นพอแล้วมั้ง โอเค อ้าว ทำไมหน้าจอเป็นขาวดำอย่างเงี้ย เฮ้เนี่ยตีตายแล้วได้เลดออฟมา อ่าทำไมมันไปห้อยตรงแต่งอยู่ตรงขาวะ ไม่รู้อะ พาเสือทีโพสเดินข้ามมหาสมุทร มี event island ตรงนั้นนะครับ ก็ นี่แค่ไม่ต้องแปลงร่างเป็นเสือก็ทำได้ ตีแรงขึ้นมาสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับเนี่ย เอ๊ะมีป้ายบอก drop โฮโคยุ แล้วก็ drop อะไรไม่รู้ออฟมั้งแล้วก็ drop ดาบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แปลงเป็นเสือทีโพส ตีฟาร์มเวล ทุกคนดูซ้ายบนครับเวลขึ้นมาหยุดเลยเวลล้านหนึ่งแล้วส่วนเงินผมก็เก้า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 หมดแล้ว skill หนึ่งมันไกลพอสมควรมากเลยนะเนี่ย ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับ เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับ โอ้ทุกคนดูนี่สิอ้าวขอโทษเพื่อน เขาบอก dungeon อีกสี่สามสองหนึ่ง กดอ้าวโดนฆ่าแล้วเราจะเข้าไปไหม เอาค้าง ค้างแล้วไงต่อ รูปริมูรุ Moodeng fruit อ้าวแล้วเข้ามาใน dungeon แล้วเพื่อนเขาไม่เข้ามาด้วยเหรอ เอ่อ ดูก่อนถ้าผมสู้ไม่ไหวผมจะตัดไปเลย นั่นสู้ไม่ไหว โอเคก็ขอขอบคุณขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่มาชมวิดีโอของผมจนจบถึงตอนนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับที่ผมเล่น Moodeng fruit ไปทุกคนสนุกกันบ้างไหมถ้าทุกคนสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย ไปละจุ๊บๆ